พระพุทธเจ้าเขาจะสอนให้ฟังคำสอนจากพระพุทธเจ้า
อือหือ
ทีนี้เราจะแยกออกได้ยังไงว่าคำนี้เป็นคำจากพระพุทธเจ้า หรือคำจากสาวกที่เป็นพระที่มาบวชแล้วแต่งขึ้นมาใหม่ เราจะรู้ได้อย่างไรครับ
พระองค์ก็ให้มาเทียบเคียงกับคำพระศาสดา ถ้าเราไม่เคยเสพคบคำศาสดาเลยเนี่ยเราก็จะไม่รู้ อย่างหนึ่งถ้าเราไม่เคยเจอคำศาสดาเลย สิ่งหนึ่งที่เราจะรู้คือคำมันจะขัดกัน เราก็จะเห็นว่าวัดโน้นสอนไม่เหมือนวัดนี้วัดนี้สอนไม่เหมือนคนโน้น มันก็เลยมีสายมีนิกายแบ่งกันหลายกลุ่มหลายเหล่า ซึ่งพระเจ้าบอกท่านสอนไม่ขัดแย้งกัน คนเดียวในโลก ดังนั้นพุทธศาสนาไม่มีความขัดแย้งกัน เพราะศาสดาเป็นผู้บัญญัติแบบไม่ขัดแย้งกันมา นี่เป็นหลักสำคัญ ซึ่งพระองค์ใช้เป็นหลักมหาประเทศสี่ในการตรวจสอบว่านี้เป็นคำพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ดังนั้นฟังใครมาก็ตามเนี่ยพระองค์บอกว่าอย่ารับรองอย่าคัดค้าน กำหนดเนื้อความนั้นให้ดีนะ แล้วเอาไปตรวจสอบลงในธรรมและ